บุรีรัมย์อำเภอหนองหงส์ปิดหมู่บ้าน ตรวจฉี่กลุ่มเป้าหมายพบตัวตึงกว่า หนึ่งร้อย คนหายออกจากหมู่บ้านคาดข่าวรั่วมีการแอบกระซิบกันก่อนเจ้าหน้าที่ไปถึงมูลนิธิ ยังเดินหน้าเอาจริงปราม และปราบยาเสพติดในชุมชนระบุช่วยคนพ้นออกจากยาเสพติดได้หนึ่งคนถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์มูลนิธิอานัตพลสารัมลูกเติ้ง ร่วมกับส่วนราชการในอำเภอหนองหงส์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านเดินหน้าโครงการรักศรัทธาโคกหนองนาต้านยาเสพในเขตพื้นที่อำเภอหนอง หงส์ การดำเนินการโครงการดังกล่าวจะใช้วิธีเลือกหมู่บ้านเป้าหมายแล้วปิดทางเข้าออกเอาเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเข้าไปเคาะประตูบ้านตอนเช้ามืดเพื่อตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดโดยวันนี้ได้เข้าตรวจหมู่บ้านกลุ่มเป้าหมายในตำบลไทยสามัคคีตรวจผู้ที่มีอายุ ตั้งแต่ สิบสามถึงหกสิบ ปีทั้งหมดในสามหมู่บ้านจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก รายตรวจผลสารเสพติดพบมีปัสสาวะเป็นสีม่วงจำนวน เก้า ราย ปรากฏว่าผิดความคาดหมายจำนวน เก้า รายที่พบไม่ได้มีรายชื่อในกลุ่มเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลไว้กว่า หนึ่งร้อย คนเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากข่าวรั่วแต่ยังไม่ฟันธงว่าผู้นำเป็นคนแจ้งลูกบ้านก่อนเพราะกลัวจะเสียคะแนนหรือไม่หรืออาจจะเกิดจากการโพสต์ก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ทำให้กลุ่มนี้ไหวตัวทันแล้วหนีออกจากหมู่บ้านไปก่อนหน้านั้น นายโสพล สารัมสสพรรคภูมิใจไทย และประธานที่ปรึกษามูลนิธิอานัตพล สารัมกล่าวว่า โครงการต้านยาเสพติดดังกล่าวมูลนิธิเป็นต้นคิดเพื่อต้องการดึงลูกหลานให้พ้นออกจากขุมนรกที่นับวันจะรุนแรงขึ้น ในเขตพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบคือ หก อำเภอมีอำเภอหนองหงส์ลำปลายมาศคูเมืองพุทไธสงนาโพ และอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์แต่ละพื้นที่จะมีแนวทางแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นเพแต่ละแห่งจุดอำเภอหนองเป็นจุดฝึกอาชีพคือโคกหนองนาโมเดลผู้ที่เข้ามาฟื้นฟูที่นี่จะได้เรียนรู้การเกษตรไปด้วย นายโสพลกล่าวด้วยว่าปัญหาส่วนใหญ่ของปัญหายาเสพติด คือผู้ปกครองปกปิดความผิดของลูกไม่อยากให้ลูกได้รับโทษเกรงว่า จะเสียประวัติแล้วหันไปโทษการทำงานของเจ้าหน้าที่ จริงแล้วถ้าพูดถึงนโยบายของรัฐบาลแล้วอยากจะฝากถึงรัฐบาลต้องเน้นการป้องกันควบคู่ไปกับการปราบปราม เพราะมีประชาชนเรียกร้องมามากว่าทำไมจับแล้วถึงต้องปล่อย ยอมรับว่ามีคนมาท้วงติงหลายคนว่าการทำเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องยาก ส่วนตนคิดว่าที่ผ่านมากว่าหนึ่งปีที่มีโครงการนี้ผลลัพธ์ออกมาเกินความคาดหมายจากมาตรการที่ทำลงไปคือหลังจากฟื้นฟูเสร็จฝึกอาชีพแล้วติดตามตรวจทุกสัปดาห์พบว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เคยเสพไม่กลับไปเสพอีกนายโสพลกล่าวย้ำด้วยว่าหลักของศาสนาพุทธบุญสูงสุดคือการได้ช่วยคนให้พ้นทุกข์การให้ทานชีวิตมนุษย์ได้บุญสูงสุดมากกว่าการให้ทานอย่างอื่นการให้ทานชีวิตคนเสพยาก็เหมือนสัตว์เพราะคนเสพยาแล้ว คลั่งสามารถฆ่าพ่อแม่ได้การที่ให้เขากลับมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ถือว่ามีอานิสงส์มากที่สุดดังนั้นรัฐบาลต้องเอาจริงมิเช่นนั้นประชาชนถอยแล้วต่างฝ่ายต่างจะอยู่ยากในที่สุด